สวัสดีค่ะมาพบกับช่องแม่น้องมิคพารวยนะคะช่วงแนวทางฮานอยบวกลาวพัฒนาของวันที่ 23 มีนาคมนะคะนะวันนี้ก็ แนวทางฮานอยใช้สูตรเดียวกันนะคะกับลาวพัฒนานะคะนะ งวดที่แล้วลาวพัฒนาของแม่นะคะเด้งบนล่างนะคะนะ วันนี้เรามาดูกันนะคะก่อนอื่นเรามาดูฮานอยของวันที่ 22 มีนานะคะว่าเลขของทางช่องเข้าไหมนะ วันนี้ 22 มีนานะคะลาวกาชาดดึง 55 ไปนะคะนะก็ถ้าชอบกาชาดหรือเฉพาะกิจนะคะสามารถนำไปเล่นได้นะคะนะพิเศษออกที่ 27271 นะคะพิเศษหลุดนะคะปกติ 21834 วันนี้หลุดนะคะนะ VIP ออกที่ 34329 วันนี้สูตรหลุดนะคะนะซึ่งจะเป็นได้น้อยมากนะคะที่จะหลุดแบบนี้นะคะหลุดทุกตัวนะคะนะ วันนี้เลขมาแบบเบิ้ลหามเยอะมากนะคะนะแต่แม่บอกว่าวันนี้มีโอกาสเบิ้ลนะคะแต่เขามาเบิ้ลหามนะถ้าวันไหนมีโอกาสเบิ้ลให้ติดเบิ้ลหามไว้ด้วยนะคะสำหรับ3ตัวนะคะนะ กำลังเลข2กับ3จะไม่เห็นได้นะคะพิมา2ปกติมา2มา3 VP มา2มา3นะคะ2กับ3เด้ง3นอยนะคะนะแล้วก็เด้งบนล่างนะคะนะ กำลังเลขเดินนะคะนะ ถ้าท่านไหนชอบกำลังเลขสามารถนำไปวิ่งรูดได้นะคะกำลังเลขก็มาบ่อยเหมือนกันนะ มันจะเป็นกำลัง เลขที่มีกำลังของวันนั้นๆที่แม่วางให้นะคะนะ ก็มาดูแนวทางของวันที่ 23 มีนานะคะเลขมีเข้ามีหลุดนะคะเน้นย้ำว่าที่แม่ให้ไปก็เป็นแค่แนวทางนะคะนะเลขหลุดหรือยังไงก็ต้องขออภัยทุกท่านที่ติดตามนะคะนะ ก็ไม่มีสูตรไหนที่เข้าทุกวันนะคะนะไม่ว่าแอดที่เจ๋งๆก็ยังมีหลุดได้นะคะนะ ก็มาดูแนวทางของวันที่ 23 มีนานะคะแนวทางฮานอยบวกลาวพัฒนานะคะวันนี้เลขของทางช่องได้ที่ 38 นะคะ38 คือตัวเด่นนะคะเป็นตัววิ่งตัวรูด ตัวเจาะนะคะอาจมาด้วยกันได้หรืออาจมาแค่วิ่งรูดนะคะนะก็ วันนี้สูตร บอกเบิ้ลมาอาจจะมีโอกาสเบิ้ลได้นิดนึงนะคะนะ อาจจะมีโอกาสเบิ้ลได้แค่นิดนึงนะคะนะอาจจะไม่เยอะนะโอกาสเบิ้ลคือเปอร์เซ็นต์ไม่สูงนะคะแต่ก็อาจเบิ้ลได้นะคะวันนี้นะ ตัวเจาะของ3ก็จะได้ที่ 33 43 53 63 73 23นะคะ เจาะ8ได้ที่ เจาะ8ได้ที่ 87 88 89 80 81 86นะคะ ตัวดาวคือตัวเด่นเนาะ เดี๋ยวนะคะ63 73 23 80 81 86นะคะนะ ตัวดาวคือตัวเด่นนะคะ กำลังเลขที่จะไม่เห็นได้ในวันที่23มีนานะคะ ได้ที่ เลขที่มีกำลัง เลขที่มีกำลังนะคะ3กับ4นะคะ3กับ4จะไม่เห็นในวันที่23มีนานะคะชนกับสูตรที่3นะคะนะ ชนกันที่3นะคะ23วันนี้อาจจะมาเลขพี่น้องนะ23อาจจะมาเลขพี่น้อง นะคะ ลาวพัฒนา งวดที่แล้วออก83 82ลาวพัฒนาแม่ว่าอาจจะมี8นะคะนะ ลาวพัฒนาอาจจะมี8นะคะ ถ้านอกสูตร อาจจะมี26 29 41ประมาณนี้นะคะของลาวพัฒนานะที่แม่มองว่า แม่ชอบนะลาวพัฒนาที่แม่ชอบนะคะ กำลังเลขมี4อาจจะมี41ได้ อาจจะมา41ได้แล้วก็43 26 29นะคะลาวพัฒนาที่แม่ชอบส่วนตัวนะคะนะ ส่วนฮานอย ลาวพัฒนาเด่น8ได้เหมือนกันที่แม่มองเนาะ ส่วนฮานอยอาจมาเลขพี่น้องอาจมา8 8 7 3 4อาจมาได้นะคะหรือ33 23ประมาณนี้ที่แม่ชอบนะของฮานอยนะคะ89 ค่ะก็แนวทางของฮานอยบวกลาวพัฒนาของวันที่ 23 มีนานะคะ ก็มีเพียงเท่านี้เน้นย้ำว่าที่แม่ให้ไปก็เป็นแค่สูตรนะคะนะ เป็นสูตรคำนวณทุกท่านก็ สามารถนำไปเป็นแนวทางได้ ก็ ทุกท่านที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้โชคกับทางช่องทุกๆท่านนะคะนะ อย่าลืมว่าเราต้องทำบุญด้วยนะคะนะเพื่อ จะได้เสริมดวงนะคะนะ ค่ะก็เดี๋ยวช่วงเย็นเรามารอลุ้นผลพร้อมๆกันนะคะ ว่าเลขของทางช่องจะเข้าจะปังกันไหม ได้38เลยลาวพัฒนางวดนี้วันนี้ได้38ลาวพัฒนางวดก่อนออกที่38เนาะ38อาจมา48 58นะคะ ลาวพัฒนาถ้า8ที่แม่มองนะอาจจะมา48 48 58นะคะ48 58 26 29นะลาวพัฒนานะชอบส่วนตัวนะคะนะ อาจจะมาได้นะคะ ค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชม ช่องแม่น้องมิคพารวยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ